การรู้ตื่นและเบิกบานเป็นหัวใจสำคัญของวันวิสาขบูชา เพราะเป็นวันที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นถึงพุทธจริยวัตรอันสำคัญของมหาบุรุษผู้เป็นบรมศาสดาที่พระองค์ท่านได้ใช้ความเพียรในการจัดการความทุกข์ในคราวที่เราทุกข์ที่สุดขอให้เราคิดว่าอย่างน้อยที่สุดลมหายใจยังมีทุกข์นี้คือแบบฝึกหัดไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยเจอกับความทุกข์ไม่มีใครหรอกที่เจอแต่ความสุขในวันวิสาขบูชาจึงเป็นวันสำคัญที่เราท่านทั้งหลายควรที่จะเรียนรู้ในการบริหารจัดการความทุกข์ตามหลักอริยสัจสี่ทุกข์กว่านี้ก็ผ่านมาแล้วเรายังสามารถประคองชีวิตมาได้ ลมหายใจคือกำไรของชีวิต อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราสามารถปฏิบัติบูชาได้ ทำบ้านของเราให้เป็นโบสถ์ ทำห้องนอนของเราให้เป็นห้องปฏิบัติธรรม ทำครอบครัวของเราให้อบอุ่นด้วยพระธรรมจึงขอให้ญาติโยมทั้งหลาย รักษากายให้ปลอดภัยรักษาใจให้หนักแน่นขอเจริญพร